สวัสดีครับเช้าวันนี้ Life Experience ประสบการณ์แห่งความสุข ประสบการณ์แห่งการดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตทุกๆวัน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราตื่นเช้าขึ้นมาด้วยเสียงของธรรมชาติ ท่ามกลางป่าเขา แล้วก็เราอาจจะจินตนาการว่าเรากำลังอยู่ใน สวนดอกไม้ที่เต็มไปด้วยความสวยงามของดอกไม้ และมีความรู้สึกสดชื่นปริบานด้วยหัวใจที่มันมีความกระปรี้กระเปร่าและรู้สึกอยู่เสมอว่าเป็นวันที่ดีที่แสนวิเศษของเราอีกวันหนึ่ง และ Experience คือการเติมเต็มประสบการณ์ของชีวิตในแต่ละวันด้วยความรู้สึก ด้วยความรู้สึกที่เมตตา ความรู้สึกที่รัก ความรู้สึกที่มีความสุข ถ้าเราคิดว่าเรากำลังอยู่ในสวนดอกไม้ ได้ยินเสียงแมลง ได้ยินเสียงป่า ได้ยินเสียงธรรมชาติ และรู้สึกว่าเรากำลังกลมกลืนเป็นส่วนหนึ่งนะของธรรมชาติ หรือว่าธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราเราก็จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความรู้สึกที่เป็นความผ่อนคลายผ่อนพักตระหนักรู้ ผมบอกอยู่เสมอ ผมพูดกับพวกเราอยู่เสมอว่าให้ตั้งรหัสชีวิตทุกๆเช้าว่าเราเป็นคนที่แสนวิเศษ เราเป็นคนที่โชคดี และเราต้องรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ถ้าผมบอกว่าพวกเราอยู่ที่สวนดอกไม้กำลังสัมผัสกับดอกไม้กำลังสัมผัสกับผีเสื้อที่โบยบิน ดอกไม้ที่ผลิบาน และเสียงแมลงเสียงนกที่มันกำลังร้องเซ็งแซ่อยู่ในป่าลึก น่าจะเป็นความรู้สึกว่าเรากำลังได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แสนบริสุทธิ์ ใช่ เราจะไปสัมผัสกับธรรมชาตินั้นด้วยความรู้สึกของเรา เราจะไปสัมผัสกับธรรมชาตินั้นด้วยการมองเห็นด้วยความรู้สึกที่มีความสุขที่สุด เห็นไหมครับว่าธรรมชาติมีความสุข เราก็อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับป่า อยู่กับผีเสื้อ อยู่กับใบไม้ อยู่กับต้นไม้นะฮะพิษลงไปดูดอกไม้ที่กำลังบานนะฮะ มีความสุขแล้วก็มีเสียงของ นกเสียงของป่านะนะเมื่อกี้เราก็วิ่งไปจับผีเสื้อ มีความสุขนะมีแมลงตัวหนึ่งกำลังเกาะอยู่ เนี่ยที่ต้นไม้อ่ารอบๆตัวเราก็มี หมู่ผีเสื้อหมู่แมลงโบยบิน เห็นไหมครับว่า Life Experience ประสบการณ์ที่เรามีชีวิตอยู่แต่ละวัน ด้วยความรู้สึกว่าทุกอย่างยอดเยี่ยมหมด ทุกอย่างโอเคหมด แล้วเราก็ไม่นะไม่ติดค้างอยู่กับสิ่งที่ผ่านมา ทุกๆวันให้บทเรียนเติมเต็มสิ่งที่แสนวิเศษกับของเราเสมอ และบอกกับตัวเองว่าวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมเป็นวันที่วิเศษที่สุดสำหรับชีวิตของเรา บอกกับตัวเองว่าเรามีความสุขเรามีความเบิกบานเรามีความสบายใจและเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความอ่อนโยนอย่างมีความทนุถนอม อย่างมีความประณีตและใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกว่าชีวิตนั้นยอดเยี่ยมที่สุดเราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลาง นะท่ามกลางลมหายใจที่เต็มไปด้วยความรู้สึกสดชื่นท่ามกลางจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความกระปรี้กระเปร่า ท่ามกลางความรู้สึกของความหวังความใฝ่ฝันที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีคุณค่าเห็นไหมครับว่าแต่ละวันเราสามารถใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็นผู้เลือกได้อย่างง่ายดายไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของโลกจะอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยความแออัดผู้คนวุ่นวายแต่เราก็มีป่ามีเสียงแมลงมีเสียง มีเสียงธรรมชาติที่มันกึกก้องอยู่ในหัวใจของเรามีความสุขกับชีวิตใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและค้นพบเป้าหมายที่แท้จริงของความรู้สึกที่มันอ่อนโยนผลิบานและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความหวังมีความหมายมีความมุ่งมั่นและที่สำคัญที่สุดก็คือค้นหาเป้าหมายของชีวิตของเราแต่ละวันให้เจอเป้าหมายที่เรามีไว้ฝ่าฟันเป้าหมายที่เรามีไว้ค้นพบและเป้าหมายที่เรามีไว้มองเห็นมองเห็นเพื่อจะทำให้เราเติมเต็มในสิ่งที่เรายัง ยังขาดแคลนหรือยังหามันไม่เจอความจริงเราไม่ได้ขาดแคลนหรอกเรามีทุกอย่างมีอารมณ์ดีมีรอยยิ้มมีหัวใจที่เบิกบานมีความคิดด้านบวกและทำอะไรต่ออะไรในโลกใบนี้ได้มากมายแต่เรามักจะลืมลืมเลือนว่ามีอะไรหลายอย่างที่เราทำได้ดีมีหลายๆอย่างที่รอให้เราลงมือทำให้เราสำรวจให้เรา ค้นพบและมีหลายอย่างให้เราเติมเต็มประสบการณ์ Life Experience จึงเป็นประสบการณ์ชีวิตในแต่ละวันที่เราจะ ให้อะไรต่ออะไรกับตัวเราเองยังไม่พอให้อะไรอะไรกับตัวเราเองแล้วเรามีความสุขเราก็สามารถแบ่งปันสิ่งที่มีความสุขหรือสิ่งที่ยอดเยี่ยมของเราให้กับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันให้กับคนที่เรารักให้กับคนที่รักเราให้กับคนที่ใกล้ชิดเราให้กับคนที่อยู่เคียงข้างกับเราหรือแม้แต่ให้กับคนที่มีชีวิตอยู่ร่วมกับเราเรารักและศรัทธาในชีวิตเราก็มอบสิ่งที่เรามีอยู่คือความไว้วางใจคือความเมตตาคือความอ่อนโยนคือความรู้สึกนะที่ดีงามให้กับกันและกันลองยิ้มดูสิครับยิ้มอย่างมีความสุขเปิดหัวใจอย่างผลิบานไม่ถือสาและไม่ติดค้างอยู่ในกับชีวิตใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกว่าทุกอย่างนะมีคุณค่ามีความหมายเสมอมีจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยมมีเส้นทางที่งดงามมีกระแสของความรักและความศรัทธาในชีวิตที่ยิ่งใหญ่และในที่สุดเราก็จะพบกับชีวิตที่ที่เราปรารถนาที่เรา ต้องการ วันนี้สิ่งที่ผมมักจะพูดเสมอว่าเราสามารถอยู่ท่ามกลางหัวใจที่มีความผลิบาน มีชีวิตอยู่กับประสบการณ์ที่มันสดชื่นแจ่มใสสบายใจได้ตลอดเวลา เพียงแต่เราแค่ หัวเราะมีความสุขร่าเริง มองทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดา แม้แต่ในส่วนของความเป็นครูหรือความเป็นโค้ชของผมในแต่ละวัน ก็พูดกับพวกเราเสมอว่า นอกจากจะได้คุยกับตัวเอง พูดกับจิตใต้สำนึกแล้ว ในแต่ละวันแต่ละคืน แต่ละเดือนแต่ละปี ก็ยังมองถึงเส้นทางแห่งประสบการณ์ ที่จะหล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนที่มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ประสบการณ์ที่ทำให้เราค้นพบความรู้สึกของชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ประสบการณ์ที่ทำให้เราเห็นคุณค่าของการเกิดมาในโลกนี้ ประสบการณ์ที่ทำให้เราค้นพบชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด และตัวเราเองต่างหากเป็นผู้เติมเต็ม เป็นผู้มอบอะไรต่ออะไรให้กับชีวิต ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลก ไม่ว่าคุณจะกำลังทำอะไรอยู่ในเวลานี้ แต่จงถามตัวเองเถอะว่าวันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะให้หัวใจของคุณมีรอยยิ้ม มีความเบิกบาน มีความสุขและมีความกระปรี้กระเปร่า พร้อมแล้วที่จะลุกขึ้น ที่จะเดินก้าวต่อไป ที่จะป่ายปีนไปสู่ขุนเขาเบื้องหน้าที่มันกำลังท้าทายชีวิตของคุณ อย่าไปกังวลกับเมฆหมอก พายุฝนหรือแม้แต่สิ่งที่มันกำลังรุมเร้าอยู่รอบด้าน เพราะมันก็คือแบบฝึกหัดที่ทำให้คุณสามารถก้าวไกลจนถึงกับการพิชิตและไต่ภูเขาที่สูงอยู่เบื้องหน้าได้สำเร็จ ภูเขาลูกแล้วลูกเล่ารอนักพิสูจน์นักเดินทางหรือผู้พิชิตให้เราก้าวไปถึง ฉะนั้นเราไม่มีเวลาที่จะมาอิดออดหรือมาให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อม พร้อมสำหรับความรู้สึกใหม่ๆ พร้อมกับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด และมีความสุขกับทุกๆเวลาทุกๆโอกาสของลมหายใจ จำเสียงของท้องทุ่ง ผีเสื้อโบยบิน เสียงแมลงในป่าเสียงนก ขับขานเจ้เจ้าที่มีความสุขและหัวใจที่มันกำลังบอกกับตัวเราเองว่าเธอยังมีเวลาที่จะท้าให้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข เติมเต็มสิ่งดีๆให้กับตัวเราเอง ประสบการณ์ไม่ได้เพียงแต่เติมเต็มชีวิตเท่านั้น แต่ยังทำให้เราบรรลุถึงความเป็นมนุษย์ บรรลุถึงความรัก บรรลุถึงความใฝ่ฝัน ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีพลังอย่างแท้จริง และพลังอย่างแท้จริงนี้ล่ะ ที่จะทำให้เราทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่าที่สุดที่ได้เกิดมาในโลกใบนี้ ถามตัวเองครับว่ายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ลงมือทำ ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เรายังทำไม่เต็มที่ และยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้เริ่มเลย ที่จะทำมันอย่างทุ่มเทมีความสุข ฉะนั้นวันนี้ขอให้เราตั้งใจทุ่มเทนะดูแลชีวิตของเราให้มีความสุขที่สุด และในที่สุดเราก็จะพบกับชีวิตที่เรากำลังแสวงหาไฟฟ้าและค้นพบมันด้วยหัวใจที่มีความสุขอย่างแท้จริง มีความรักกับชีวิต มีความทนุถนอมกับทุกๆลมหายใจ และมีความอ่อนโยนกับทุกสรรพสิ่งในโลก และนี่คือประสบการณ์ที่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีชีวิตอย่างมีคุณค่า และมีความหมายอย่างแท้จริง อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปไปวันต่อวัน เดือนต่อเดือน วินาทีต่อวินาที หรือลมหายใจต่อลมหายใจ แต่จงใช้ทุกๆเวลาที่เหลืออยู่ ทุกๆวินาทีที่มีอยู่ ล้วนมีคุณค่า มีเวลาที่จะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าที่สุด ลองนึกดูถึงตัวหนอนหรือดักแด้ที่มันถอดลอกคราบตัวมันเอง จากดักแด้ จากตัวไหมกลายเป็นผีเสื้อ แล้วโบยบิน มันไม่ได้มีเวลามากมาย แต่ช่วงที่มันโบยบิน มันมีความสุข มันมีความหมาย โลกของมันเต็มไปด้วยแสงสว่าง เต็มไปด้วยความงดงาม เต็มไปด้วยทุ่งดอกไม้ เต็มไปด้วยสายแดดและแสงลม เต็มไปด้วยแสงแดดและสายลม เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ วันนี้ขอให้หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเราค้นพบความบริสุทธิ์และความเบิกบานในชีวิต และใช้ความสุขและความเบิกบานของชีวิต เพื่อปลดปล่อยตัวเราเข้าสู่ความสุขสงบและแก่นแท้ของชีวิตที่เกิดขึ้นจากความรักและศรัทธาในชีวิตของเราเอง ใช้ชีวิตอยู่ในโลกอย่างคนที่รู้คุณค่า และใช้ชีวิตอยู่ในโลกอย่างคนที่เข้าใจชีวิตและเข้าใจโลกใบนี้ ใช้ชีวิตเถอะครับ และเติมเต็มประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้กับตัวเราเอง และในที่สุดประสบการณ์นี้จะทำให้คุณค้นพบความสุขและเจตนารมณ์อันแท้จริงแห่งการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ขอให้เราค้นพบสัจธรรมของชีวิต และความรักที่อุดมสมบูรณ์จากหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ประสบการณ์ Life Experience ประสบการณ์สอนชีวิต ประสบการณ์ทำให้เรามองเห็นโลก มองเห็นผู้คนและมองเห็นตัวเอง ใช้ชีวิตเสมือนหนึ่งว่าวันนี้คือวันที่ยอดเยี่ยมและมีคุณค่าที่สุด และทำมันไปเรื่อยๆ ด้วยความรู้สึกว่าเราคือคนที่โชคดีที่สุดที่ได้เกิดมาในโลกใบนี้ ขอให้คุณมีความสุขทุกๆวันนะครับ และขอให้กำลังใจและแรงศรัทธาในการมีชีวิตอยู่ของพวกเราทุกคนนั้น จงเป็นเสมือนแสงสว่างที่จะนำทางเราไปสู่หนทางของความอุดมสมบูรณ์และความโชคดีที่แท้จริง บอกกับตัวเองเสมอว่าเราเป็นคนที่มีความสุข โชคดี สุดยอดที่สุด และความรู้สึกนี้จะสถิตอยู่ในหัวใจของเราทุกๆวัน จนเราสามารถสั่นสะเทือนความรักและความรู้สึกอันยิ่งใหญ่ให้กับหัวใจของเราไปตลอดกาล จงเริ่มต้นจากตัวเราเอง ศรัทธา รัก และไว้วางใจชีวิต ไม่ตัดสินตัวเราเอง และไม่ต้องไปกดดันตัวเราเอง ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า รู้คุณค่า รู้ความรู้สึกว่าทุกๆความรู้สึกนั้น เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เต็มไปด้วยความอิ่มเอม และเต็มไปด้วยแรงปรารถนาที่งดงาม และคุณก็จะเข้าถึงความใฝ่ฝัน และชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่คุณปรารถนามาได้อย่างง่ายดาย อย่าเพียงแต่ชะแง้ดูคนอื่นเขา และเสียเวลาไปกับการรู้สึกว่าเสียดาย เสียดายเหลือเกินที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เสียดายเหลือเกินที่ไม่ได้ยอมรับและเข้าใจอะไรในโลกใบนี้ อย่าเป็นคนดื้อ อย่าเป็นคนรั้น และอย่าเป็นคนเอาแต่หัวใจตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่จงเอาหัวใจคนอื่นมาอยู่ในหัวใจของเรา และเอาหัวใจของเราไปอยู่ใน หัวใจของคนอื่น แล้วเราจะพบกับความสุขและความรักที่แท้จริงที่จะทำให้ชีวิตของเราค้นพบความหมายและคุณค่าที่แท้จริงของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ ขอให้พวกเราทุกคน มีความสุขในเช้าวันนี้ และทุกๆเช้าจงดึงดูดแต่ความสุขและความรู้สึกดีๆเข้ามาสู่ชีวิตซาบซึ้งกับทุกอย่างและซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่คุณได้รับและสัมผัสให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยพลังของความซาบซ่านของความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยยอดเยี่ยมที่สุด มันสุดยอดที่สุด มันมหัศจรรย์ที่สุด และคุณก็จะสามารถที่จะเติมเต็มและ เรียนรู้ประสบการณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และความโชคดีในชีวิตของคุณได้อย่างง่ายดาย ขอให้คุณทุกคนค้นพบประสบการณ์ Life Experience ทุกๆวันอย่างมีความสุขตลอดไป และขอให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสุข มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ และมีความอิ่มเอมอย่างที่ผมได้รู้สึกและสัมผัสแล้วในขณะนี้ รักและศรัทธาในตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างสุดยอดที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ และขอให้คุณทุกคนมีความสุขนะครับ มีความสุขจากก้นบึ้งของหัวใจไปตลอดกาล Life Experience ประสบการณ์ที่ทำเราให้เราทุกคนมองเห็นชีวิต มองเห็นโลก ศรัทธาที่จะเข้าใจต่อตัวเราเอง ศรัทธาที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกนอบน้อม ด้วยความเมตตา รู้จักเมตตาต่อชีวิต รู้จักเมตตาต่อตัวเราเอง และเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเข้าใช้ชีวิตของเราอย่างแท้จริง เราจะมีชีวิตอยู่อย่างเบิกบาน มีชีวิตอย่างสว่างไสว และมีเป้าหมายที่จะเรียนรู้ชีวิตอย่างไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆ รู้ไหมว่าช่วงพายุฝนที่มันโหมกระหน่ำ ช่วงที่ท้องฟ้ากำลังร้องระงม คำรามอยู่บน ก้อนเมฆ ชีวิตของผู้คนหลายคนก็สามารถผ่านวิกฤตและสิ่งเลวร้ายนั้นได้ เพียงแค่พญาอินทรีตัวนั้น ซึ่งเป็นตัวเรานั่นแหละกระพือปีกอยู่เหนือก้อนเมฆและมุ่งตรงสู่แสงอาทิตย์ ความหวังความหมายของชีวิตก็จะปรากฏขึ้น จากแสงสว่างและความมั่นที่กำลังเชื่อมโยงจาก พญาอินทรีและดวงอาทิตย์ที่กำลังสาดแสงลงมา มีเวลาให้กับตัวเราเองนะครับ มีเวลาให้กับชีวิต มีเวลาให้กับสิ่งที่เรารัก และมีเวลาให้กับสิ่งที่เราเชื่อ ลงมือทำมันเลย อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งมีข้อแม้และอิดออดต่อสิ่งต่างๆที่มันมีอยู่ในใจเราบ่อยๆ และยิ้ม อย่างมีความสุขจริงๆ คุณก็จะค้นพบสัจธรรมชีวิตในโลกนี้ สัจธรรมแห่งการเป็นมนุษย์มันไม่ได้ยากเกินไป แต่คุณเพียงแค่น้อมใจศิโรราบต่อความรักและความดี ศรัทธาและเชื่อมั่นต่อสิ่งที่คุณกำลังค้นหา และในที่สุดคุณก็จะค้นพบความหมายของการใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างยอดเยี่ยมและมีความสุขตลอดไป ด้วยความรักจากหัวใจครับ Life Experience ประสบการณ์แห่งการเปลี่ยนผ่านชีวิตไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงครับ